มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บผักเสี้ยนเด้อนะคะ ผักเสี้ยนไปดองกันเนาะ เดี๋ยวสิให้น้องนิ่งดองให้กินนะคะ นี่อุปกรณ์ อันเพิ่นบอกว่าแม่เอาแต่ใบมันเด้อว่าซั่นนะคะ เอาแต่ใบมันว่าซั่น เอ้า แม่ก็เอายอดไปนำเนาะ ยอดไปนี่เนาะพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดมาแล้วมาเก็บผักเสี้ยนนำน้องเจี๊ยบเด้อนะคะ หญ้านี่ก็เอาไว้ให้เพิ่นเป็นร่มเงาบ่เนาะ นี่นะคะ น้องเจี๊ยบก็สิเก็บไปแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่เนาะ ผู้ใดเคยกินส่งเสียงแหน่เด้อจ้านะคะ เบิ่งเก็บมาทีละต้นเนาะ นี่งามบ่พี่น้อง สวยงามมากเลยนะคะ ผักเสี้ยนเยอะนะคะ ตอนนี้เนาะ พอดีเพิ่นได้กินน้ำฝนค่ะพี่น้อง เพิ่นได้กินน้ำฝนงามงามค่ะ ยอดเพิ่นเนาะ มีแต่อวบๆ อันๆ <laughs> นะคะ มื้อนี้พามาเก็บผักเสี้ยนไปดองกันนะคะพี่น้อง นี่ ไปอีกต้นหนึ่ง พี่ อีกต้นหนึ่งอยู่พี่ ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเด้อ ผู้ใดเคยกิน นี่นะ นี่เก็บไปโลดค่ะ ป้า อันนี้ก็ โอ้ ต้นใหญ่ขนาดเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก โอ้ เบิ่งสิเอาอันยอดนี่ อวบอวบค่ะพี่น้อง โอ้ย อวบคัก นี่ เนาะ โอ้ย งามคักค่ะพี่น้อง พุ้นนะ ต้นนี้ พุ้นนะ แต่ละยอดนะคะ งามบ่ งามบ่ โอ้ งามคักค่ะพี่น้องจ้า ผักเสี้ยนดอง โอ้ย มื้อนี้สิได้กินแซ่บๆ แล้วเนาะ เดี๋ยวน้องนิ่งคั้นส้มให้กิน มื้อนี้พามาเก็บก่อนจ้า เก็บไปเลยพี่นะ งามบ่พี่น้อง สองต้นเลยนี่ สองต้นแล้ว ไป อีกต้นหนึ่งอยู่พี้ค่ะพี่น้องจ้า โอ้ อีกต้นหนึ่งอยู่พี้ อยู่คับอยู่แคบแท้เนาะเจ้าเนาะ นี่นะ ผักเสี้ยนดอง <laughs> นะคะ เพิ่นกำลังออกหมาก ออกลูกออกหมากเนาะ กำลังงามค่ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นเป็นลูกแล้วเอาไว้ อันไหนเป็นลูกแล้วก็เอาไว้เพิ่นอันแก่เนาะ นี่ได้ทำเมล็ดพันธุ์ได้อีกนะคะ อันนี้เนาะ ทำเมล็ดพันธุ์ได้อีกค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เอาบรรยากาศเนาะในสวนมาให้ชมนำนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นอีกค่ะพี่น้อง หลายคัก นี่อยู่ทางนี้หลายคักค่ะพี่น้องจ้า นี่ มีแต่ต้นผักเสี้ยนละค่ะ นี่จุ่มนี่แม่นหมดค่ะพี่น้อง พุ้นทางพุ้นก็มีอีกค่ะ เป็นดอกอยู่ เต็มเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่เนาะ นี่กำลังงามเลยค่ะ เออ เอาลิเอาใบนำค่ะพี่น้อง ลิเอาใบเพิ่นนำเนาะ นี่นะ กำลังงามเลยแม่ โอ้ มีแมงหยังกินบ่น้อบัดนี้ มีแมงหยังกินบ่น้อ เดี๋ยวเด้อ เออ เนาะ ต้นกำลังน้อยๆก็มีค่ะ นี่ซุมนี่กำลังขึ้นใหม่ เออ เด็ดเก็บเอายอดเลยค่ะพี่น้อง วันนี้พามาเก็บผักเสี้ยนไปดองกัน อ่อนๆเลยเนาะ นี่กำลังเกิดก็มีค่ะพี่น้อง เออ นี่แม่นหมดค่ะ จุ่มนี่ผักเสี้ยนหมด ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือผักเสี้ยน เดี๋ยวน้องเจี๊ยบเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะ ตอนคั้นส้มเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้อีกคลิปด้วยเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม